นี่คือเครื่องวัดความดันที่ทำงาน 2 ระบบหรือ Dual Check โดยตรวจสอบทั้งค่าความดันโลหิตและ AFIB ที่จะตรวจวัดภาวะหัวใจห้องบนสั่นพริ้วเพื่อบ่งชี้ความเสี่ยงในการเป็นโรคหลอดเลือดสมองได้ อีกทั้งยังมีความพิเศษที่ผ้าพันแขน IntelliWrap ใส่สบายวัดได้รอบทิศทางไม่ต้องตรงตามลูกศรชี้เหมือนยี่ห้ออื่นๆผสานกับเทคโนโลยี IntelliSense ที่ลดการบีบรัดแขนในขณะวัดค่านอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเพื่อเชื่อมโยงค่าที่วัดได้ไปไว้บนแอปพลิเคชันเพื่อตรวจสอบและติดตามภาพรวมของสุขภาพได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ แม้จะเป็นเครื่องวัดความดันที่มีราคาสูงแต่เมื่อเทียบกับประสิทธิภาพแล้วบอกได้เลยค่ะว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมาก เพราะรุ่นนี้วัดค่าความดันได้อย่างแม่นยำด้วยเทคโนโลยี Real Fuzzy เทคโนโลยีค่าความดันมีความแม่นยำอยู่ที่บวกหรือลบ3มิลลิเมตรปรอทส่วนชีพจรบวกหรือลบ5% อีกทั้งยังมาพร้อมกับ PARR เทคโนโลยีที่ใช้ตรวจจับหัวใจเต้นผิดจังหวะและระบุแบบจำแนกได้เป็น4ประเภทและจะแสดงผลให้ทราบบนหน้าจอ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับกระเป๋าเก็บตัวเครื่องพกพาไปใช้งานได้ทุกที่ค่ะ นี่คือเครื่องวัดความดันที่ได้รับความนิยมมากที่สุดรุ่นหนึ่ง โดยจุดเด่นของรุ่นนี้คือหลังจากการวัดความดันเสร็จเรียบร้อยแล้วจะอ่านค่าความดันให้คุณอัตโนมัติด้วยเสียงภาษาไทย อีกทั้งยังระบุด้วยว่าความดันของคุณอยู่ในระดับปกติหรือไม่ ซึ่งรุ่นนี้วัดด้วยระบบ Oscillating เลือกหน่วยวัดได้ทั้งมิลลิเมตร ปรอทและกิโลปาสคาล โดยมีความแม่นยำสูงตามค่ามาตรฐานที่บวกหรือลบ3มิลลิเมตร ปรอทส่วนการวัดชีพจรอยู่ที่บวกหรือลบ5% บันทึกการวัดได้สูงสุด 60 ค่า และใช้พลังงานไฟฟ้าได้ 2 ระบบทั้งเสียบปลั๊กและใช้ถ่าน AA 1.5V 4 ก้อนค่ะ เครื่องวัดความดันข้อมือจากออมรอนแบรนด์คุณภาพสัญชาติญี่ปุ่นสามารถใช้งานได้ง่ายและมีดีไซน์สวยทันสมัยมาพร้อมกับฟังก์ชันครบครันไม่ว่าจะเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงบนหน้าจอการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันเพื่อส่งข้อมูลผ่านระบบบลูทูธจึงตอบโจทย์เรื่องความสะดวก จุดเด่นของรุ่นนี้คือใช้เทคโนโลยี IntelliWrap และ IntelliSense ที่ช่วยพันข้อมือได้ง่ายขึ้น เพื่อวัดค่าได้อย่างถูกต้องแม่นยำพร้อมตรวจจับการเคลื่อนไหวของร่างกายขณะใช้งานและมีฟังก์ชันการใช้งานที่ตรวจจับการเต้นของหัวใจที่ผิดปกติได้ด้วยค่ะ เป็นเครื่องวัดความดันอีกหนึ่งรุ่นที่มีฟังก์ชันการทำงานรอบด้านช่วยให้คุณตรวจสอบสุขภาพได้อย่างหลากหลายขึ้นซึ่งรุ่นนี้นอกจากจะวัดค่าความดันโลหิตได้แล้วยังมีเทคโนโลยีแพดที่จะตรวจวัดชีพจรไปพร้อมๆกับตรวจวัดหัวใจเต้นผิดปกติซึ่งหากมีความผิดปกติเกิดขึ้นจะแจ้งเตือนผ่านสัญลักษณ์และปรากฏบนหน้าจอ อีกทั้งยังสามารถตรวจวัดค่า AFIB เพื่อตรวจหาความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจโดยมีความแม่นยำมากถึง 97-100% เลยทีเดียวค่ะ เครื่องวัดความดันรุ่นนี้มาพร้อมกับหน้าจอ LCD และตัวอักษรแสดงผลขนาดใหญ่มองเห็นค่าต่างๆได้อย่างชัดเจน เหมาะกับทุกเพศทุกวัย อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนได้เพื่อการใช้งานที่หลากหลายขึ้น ที่สำคัญคือรุ่นนี้มีฟังก์ชันพิเศษอย่างสัญลักษณ์แสดงผลเมื่อหัวใจเต้นผิดจังหวะในขณะวัดความดัน เพื่อแจ้งเตือนให้คุณได้ตระหนักถึงอาการเบื้องต้นและไปตรวจสอบกับแพทย์ได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้ยังบันทึกค่าความดันได้ 2 คน สูงสุด 60 ค่าพร้อมผ้าพันต้นแขนขนาดใหญ่ 22-44 เซนติเมตรค่ะ สำหรับเครื่องวัดความดันอัตโนมัติจากแบรนด์ Allwell รุ่นนี้มีจุดเด่น 2 สิ่งคือหน้าจอแสดงผลสามารถเปลี่ยนสีได้ทั้งหมดจำนวน 3 สีตามค่าความดันที่วัดได้โดยสีเขียวหมายถึงค่าความดันปกติ สีส้มหมายถึงค่าความดันค่อนข้างสูง และสีแดงหมายถึงค่าความดันสูงนอกจากหน้าจอแสดงผลแล้วผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ยังรองรับการอ่านค่าด้วยเสียงภาษาไทย เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางสายตาเป็นอย่างมากเลยค่ะ นอกจากนี้คุณยังสามารถตั้งวันที่ต้องการวัดความดันอีกครั้งได้ด้วย โดยจะปลุกเตือนคุณเพื่อป้องกันการลืมนั่นเองค่ะ สำหรับเครื่องวัดความดันรุ่นนี้มาพร้อมกับราคาย่อมเยา แต่ให้ฟังก์ชันการใช้งานพื้นฐานมาครบครัน จึงกลายเป็นรุ่นยอดฮิตที่ทำยอดขายได้เป็นอย่างมาก อีกทั้งยังมีหน้าจอขนาดใหญ่อ่านค่าได้ง่ายและมีความแม่นยำสูง โดยค่าความดันมีความคลาดเคลื่อน บวกหรือลบ 3 มิลลิเมตร ปรอทส่วนชีพจรคลาดเคลื่อนที่บวกหรือลบ 5% แถมยังมีสัญลักษณ์เตือนหากมีการเคลื่อนไหวในขณะวัดหรือหัวใจเต้นผิดจังหวะ นอกจากนี้ยังใช้งานได้ทั้งแบบเสียบปลั๊กผ่านไมโคร USB และใส่ถ่าน AA 1.5V 4 ก้อนแถมมีน้ำหนักเบาเพียง 226 กรัมเท่านั้นช่วยให้พกพาสะดวกค่ะ นี่คือเครื่องวัดความดันที่มีราคาย่อมเยาที่สุดในการจัดอันดับในครั้งนี้ แต่รับรองได้เลยว่ามีความแม่นยำแน่นอน เพราะซิโนแคร์เป็นแบรนด์เครื่องมือแพทย์ที่ได้รับมาตรฐานระดับสากล โดยรุ่นนี้มีจุดเด่นที่สามารถบันทึกค่าผู้ใช้ได้ถึง 4 คน สูงสุด 30 ค่า คนตรวจจับหัวใจเต้นผิดจังหวะได้แถมยังมีการระบุค่าเป็นเสียงภาษาอังกฤษอัตโนมัติ หลังตรวจวัดความดันเสร็จ โดยตัวเครื่องมีขนาดกระทัดรัดรุ่นนี้จึงเหมาะอย่างมากสำหรับการใช้งานในครอบครัวค่ะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องวัดความดันแบบปรอท เพื่อใช้งานที่สถานพยาบาลหรือที่บ้าน ขอแนะนำแบรนด์ Yuwell เครื่องนี้เลยค่ะ ซึ่งสินค้ามาพร้อมแท่งปรอทวัดความดันสีดำเหลือง มีแถบบอกค่าความดันชัดเจนมาพร้อมลูกยางบีบลมและผ้าพันแขนที่สามารถพับเก็บในตลับแท่นปรอทได้สะดวก ความแม่นยำในการวัดค่าความดันบวกหรือลบ 3.75 มิลลิเมตร ปรอทโดยสามารถวัดได้ตั้งแต่ 0 ถึง 300 มิลลิเมตร ปรอทตัวเครื่องผลิตจากวัสดุคุณภาพแข็งแรงและทนทาน นอกจากนี้ผ้าพันแขนยังใช้ผ้าไนล่อนที่ทำความสะอาดง่าย แถมยังมีราคาย่อมเยาด้วยค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด